สวัสดีครับ พบกับรายการนะฮะ Toy Zone นะครับผม เป็นรายการในเครือ T-Zone นะครับ ตอนนี้ก็ยังจำไม่ได้นะ ตั้งมาหลายปีแล้วนะครับผม ก็ห่างหายไปนานนะครับสำหรับการรีวิวของเล่นนะครับ แล้วก็ยังมีของเล่นที่รอให้ผมรีวิวอีกเยอะเลยนะครับ ซื้อมาแล้วเยอะแยะนะครับ แต่ยังไม่มีเวลานะครับผม วันนี้เราก็จะมาดูกันถึงในเรื่องไกมูนะครับมาสไรเดอร์ไกมู นะครับไกมุไกมูอะไรสักอย่างนะ ซึ่งเป็นเกี่ยวกับ กุญแจนะครับ อืมเป็นเกี่ยวกับกุญแจซึ่ง เป็นมาสไรเดอร์ลำดับที่สิบห้านะฮะพอเปิดมามันก็จะเป็นเลขหกสื่อความหมายถึงเลขหกยังไงเราก็มาดูนี่ครับ นี่ไงเลขหก วึบ เนี่ยเลขหกนะครับผม อ่ะเป็นเกี่ยวกับผลไม้นะครับ เป็นไอเดีย และนี่ก็คือฟอร์มของเขานะครับ อ่า อะไรวะคาชิโดกินะครับ อ่าแต่ก็มาดู box art กันนะ กล่องนี้ <laughs> ขาดกันไปแล้วนะครับ box art นะเป็น box art ของเขา นี่จะเป็นเซต อันนี้ เซตที่สามแล้วนะฮะ จะเป็นลักษณะ Candy Toy นะครับ เราจะไปดูข้างในกันเลยครับ ก็นะครับผมได้แกะมันออกมาแล้วนะฮะก็หยบไปนะฮะ ข้างในก็จะมี อ่าสติกเกอร์ ดาบ ธง ไอเหมือนเกาะชุดเกาะเขานะฮะในเรื่องก็จะเป็นแบบเกาะสวมลงมาเนี่ยแล้วก็มีตัว นะครับ อ่ะเรา ไปต่อกันเลยดีกว่านะครับผม มาถึงวิธีมาถึงวิธีการต่อนะครับ เราก็จะมาดูตรงกล่องเนี่ยนะครับ มันก็จะมี อ่า อะไรอ่ะ อ่าวิธีประกอบอะไรเงี้ยมันจะอยู่ในกล่องนะครับ แล้วเราก็ต้องแกะมันออกมา ซึ่งผมก็แกะมันออกมาแล้ว แกะแบบไม่สวยเลย จะมีวิธีแกะมันอยู่นะฮะ ตามปะเลยนะฮะ อย่าไป ทะลึ่งแกะเกินเขานะครับ เหมือนผม <laughs> กล่องก็ขาดนะครับ นี่ครับจะมีรอยปะของเขา นี่ นะครับ มา สุดยอด ราคาก็นี่เลยครับ ตามนี้เลยฮะ สองร้อยหกสิบเก้าบาท นะครับ สนใจซื้อที่โรบินสันนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้เราอะเนาะ แม่ง นี่แกะเรามาแล้ว นี่ไง สินค้า Arm Action ไกมู ไกมุ ไกมุ ทำไมกูอ่านไกมูวะ นะครับ ก็ลืมแนะนำตัวไปเลยว่า ตอนนี้อยู่กับ ที เจ โตนะฮะ อ่า มันจะแกะได้ละ แกะได้เถอะ <laughs> แกะออกมาเถอะ อย่าให้ผมอันนั้น อย่าให้ผมต้องแกะต้อง บาคังแกะ นี่ครับ ก็จะมาดูกันเลยนะฮะ ว่านี่ครับ คู่มือครับ เป็นการประหยัดกระดาษนะ ติดอยู่กับเจ้าตัวนี้เลยนะฮะ เจ๋งบ้าล่ะ เออ Made in Japan นะ ใช่ปะ ใช่ปะ แต่ว่า Japan คิดไง ผลิตที่ ผลิตที่บันไดฮ่องกง China Made in China นะครับ เราไปประกอบกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องมีเจ้ากรรไกรเพื่อจะตัดพวกนี้ออกมานะครับ ส่วนใครสนใจอยากจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือก็หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้านะครับ ซึ่งมันก็ต่อไม่ยาก เรียกได้ว่าไม่ยากเลยแหละ คือต่อได้ง่ายๆ สไลด์ไป กรรไกรขึ้นสนิมสไลด์ไปครับ ต่อไม่ง่ายไม่ยากครับ เป็นการฝึกทักษะด้วยนะครับ แต่ของผมมันก็อายุเยอะแล้วไม่ต้องฝึกแล้วมั้ง <laughs> ครับ ก็ ตัดระวังนิ้วนะตอนตัด วิธีการเดี๋ยวไม่ไม่ต้องไม่ต้องรีวิวขนาดนั้นนะ วิธีการตัดไม่ต้องรีวิว อันนี้เป็นชุดที่หนึ่งเลยนะ ตัวหนึ่ง เป็นร่างเกือบสุดยอดของมันเองครับ ยังไม่สุดยอด เหมือนแบบขี้อย่างขี้ไม่สุด แต่เกือบสุดยอด ออกมาแล้ว แล้วก็มี นี่เขา ชุดเกราะเขา ชุดเกราะเอามาเป็นส้ม ส้มเหลี่ยม แกะออกมา ช่วงนี้ผมก็ไม่ไม่ค่อยได้ติดตามอะไรมากฮะ ก็เรียกได้ว่าไม่ว่างนะฮะ ก็จะมีอาวุธของเขามาให้ ดีเจจูนนะฮะ ต่อกับดาบ มูโซเซเบอร์ ได้นะครับผม ทำไมต้อง แอส วัน แล้วในนี้เราเล่นเอาดาบมาเล่นก็ได้นะ สุดยอด เฮ้ย เฮ้ย ในเรื่องก็ คือมันถอดเกราะได้นะฮะ ถอดเปลี่ยนเกราะตามผลไม้ตามตัวเนี้ยนะครับ เกราะมันก็จะต่างกันไปของแต่ละชาติด้วย นะ ถอดหัวได้นะ นี่ แต่ถอดแล้วมันก็จะล้นๆแปลกๆอะเนาะ เนี่ย ดูดิ ล้นๆแปลกๆเอาใส่ไป เป็นหัวกระบาลก็ ซึ่งในขั้นตอนการประกอบเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าผมอาจจะไม่ประกอบให้ดูนะ มันก็ อาจจะลำบากนิดนึง เพราะว่าต้องประกอบไปด้วยถ่ายไปด้วย ครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเจอกัน สักครู่หนึ่งครับ ไปชมสิ่งที่น่าสนใจนะฮะ สปอนเซอร์เรา เอาละครับ เสร็จแล้วฮะ ตอนนี้เราก็จะมาแยกส่วนกันนะฮะ ในเรื่องเนี่ยมันก็จะมีเจ้าชุดเกราะใช่ไหมครับ ก็ชุดเกราะเนี่ยมันจะมีขายสองแบบของเล่นนะ ก็คือที่แบบว่าใส่มาแล้วแล้วคือ มันแบบว่าเป็นชุดเกราะได้เลยนะฮะ เขาเรียกแบบอะไรก็ไม่รู้อะ แต่ว่าของ Candy Toy เนี่ยมันจะมาแบบว่าเราต้องประกอบใหม่นิดนึงนะฮะ แล้วผมก็จะมาสอนวิธีการประกอบนะ สำหรับใครที่แปะเสร็จแล้วนะ อ่ะ เราจะมาดูกัน ก่อนอื่นเราก็แยก เอาละครับ หลายคนที่มีอันนี้นะฮะ หรือว่า ดูของผมเนี่ยซื้อมานะฮะ ก็อย่าทิ้งตัวแกนมันนะครับ เพราะว่า เวลาเราเล่นเสร็จเงี้ยเหมือนในหนังมันก็จะมีประกอบแบบว่าเกาะนะฮะ เขาจะมาสอนวิธีการประกอบครับ ของ Candy Toy มันจะเป็น เหมือนเราต้องมาประกอบเกาะเองนะฮะ ให้มันเป็นลูกรูปส้มนะฮะ ก่อนอื่นเราก็เอาเกาะส่วนข้างหลังครับ คว่ำลงแล้วก็เสียบเข้าไป นะ ส่วนข้างหน้าที่ชี้ออกมานะฮะ เอาไว้ใส่เกาะอกนะครับ เป็น เซ็กซี่นะครับ มีเกาะอก อ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่นะครับ ไม่ฮาด้วย <laughs> นะครับ ส่วนเกาะแขนครับ เราก็เอามา เสียบไว้ด้านข้าง อืม ต้องหารูนิดนึงนะ นะ ครับ ส่วนเกาะแขนนะครับ ใครแบบว่าไม่รู้จะใส่ทางไหนก็ไม่ต้องกังวล นะครับ เพราะว่า มันจะไม่เท่ากันนะ ถ้าเราใส่ไม่เข้าแสดงว่าเราใส่ผิด ครับ ส่วนตรงนี้ครับ เกาะส่วนข้างล่าง ส่วน เอวลงไปหรือผมว่ามันเหมือนกระโปรงนะ ก็นะครับ มาประกอบไว้ตรงรูนี้นะฮะ ซึ่ง ต้องทำให้ตัวมันโค้งเลยนะฮะ โอเคนะครับ ให้มันโค้งลงไป อ้าวเฮ้ย <laughs> กระเด็น เออผมลืมบอกนะครับ ใส่อันนี้ก่อนนะ ใส่ตัวก็ตรงกระโปรงก่อนนะ แล้วค่อยไปใส่ตรงไอ้นี่นะครับ นี่แล้วก็จะเป็นนี้เฮลิคอปเตอร์นะฮะ แล้วก็ไปใส่ตรงนี้ เกาะข้างหลังนะครับ ไม่งั้นมันจะใส่ไม่เข้านะครับ ก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์บิน หุบลงมาครับ โอ้ย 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 หัก โอ้ย หัก โอ้ย หัก โอ้ย โอ้ย หัก หุบลงมาครับ อ่ะ ได้เป็นรูปส้มละ ตึ๊บ มาดูตรงนี้ครับ นี่ เห็นเป็นอะไรนะครับ แล้วก็วิธีการแล้วก็เอามันตั้งนี้ครับ ให้จะงอยลงมานะ เอาธงหันหน้าด้านสติกเกอร์ออกนะครับ โอเค ให้มันพุ่งตรงไปนะครับ เราเห็นรูนะครับตรงนี้ เสียบมันเข้าไป โอเค เสร็จแล้วครับ ส้มเหลี่ยม คาชิโดกิ อ่า ส้มเหลี่ยม ส่วนสติกเกอร์บางอันผมยังไม่ได้แปะนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัวคาชิโดกิตัวพระเอกเลยว่าใส่ตรงตัวยังไง ไปเลยครับ
Everybody's alright. Don't let it stop, don't let it.